ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร ประจำปีงบประมาณ 2564
วิทยาลัยการอาชีพนายายอาม
ได้รับการพิจารณาให้จัดตั้งศูนย์บริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร ภายใต้โครงการพัฒนารูปแบบและยกระดับคุณภาพศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร
เพื่อพัฒนาการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน เรียนรู้แบบบูรณาการ รวมถึงส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษามีจิตอาสาและช่วยเหลือประชาชนในช่วงเทศกาลสำคัญ
หรือยามมีภัยพิบัติต่างๆ
ภายใต้องค์ประกอบที่ 1 สภาพทั่วไปของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร ข้อกำหนดที่ 1 การจัดสภาพแวดล้อมของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร
1.1 สภาพทั่วไปของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร โดยมีการจัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร
มีพื้นที่ลงทะเบียน พื้นที่ต้อนรับผู้เข้ารับบริการ พื้นที่บริการซ่อม
บริการสร้างและบริการพัฒนา
องค์ประกอบที่ 2
กระบวนการ
ข้อกำหนดที่ 2 ขั้นเตรียมการ
2.1
โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร
โดยมีโครงการที่ผ่านการอนุมัติ
โครงการในแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2564
2.2
โครงสร้างคำสั่งคณะกรรมการโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการคณะทำงานระดับอำเภอ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการคณะทำงานระดับสถานศึกษา
2.3 การประชุมเตรียมการดำเนินโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร
โดยมีหลักฐานการประชุม
การประชุมสรุปผลการดำเนินงาน การนำผลการประชุม สรุปผลการดำเนินงานไปปรับปรุงแก้ไข
ข้อกำหนดที่ 3 ขั้นดำเนินงาน
3.1
องค์ประกอบภายในศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร
โดยมีป้ายแสดงแผนภูมิโครงสร้างการปฏิบัติงาน
ป้ายแสดงรูปแบบขั้นตอนการดำเนินงาน
รายการเครื่องมืออุปกรณ์ในพื้นที่ซ่อม และมีหลักสูตรฝึกอบรมอาชีพ มีสื่อสำหรับใช้ในการปฏิบัติภารกิจ บริการสร้างและบริการพัฒนา 3.2 การเตรียมความพร้อมและแผนการให้บริการนอกพื้นที่หน่วยงานภายนอกขอความร่วมมือมา เช่น ภัยพิบัติ จังหวัดเคลื่อนที่
อำเภอยิ้ม อาชีวศึกษาช่วงเทศกาลสำคัญ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริการนอกพื้นที่
3.3
การประชาสัมพันธ์ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร
โดยมีหลักฐานการประชาสัมพันธ์หลายรูปแบบ เช่น แผ่นพับ
ป้าย
เว็บไซต์ หนังสือขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายจากหน่วยงานภายนอก
องค์ประกอบที่ 3 การรายงานผล ข้อกำหนดที่ 4 การรายงานผลตามกระบวนการ PDCA 4.1
มีการรายงานผลการให้บริการภายในศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร
โดยมีรูปเล่มรายงานตามกระบวนการ PDCA หลักฐานการรายงานในระบบ ภาพประกอบการดำเนินกิจกรรม
หลักฐานการเบิกจ่ายเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร หลักฐานการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงาน
องค์ประกอบที่ 4
ผลสัมฤทธิ์ของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร
ข้อกำหนดที่ 5
ผลสัมฤทธิ์เชิงปริมาณ
5.1
สาขาวิชาที่ให้บริการซ่อมสร้างและพัฒนา
โดยมีจำนวนสาขาวิชาที่ให้บริการในปีงบประมาณ 2564
5.2
บริการซ่อม โดยมีจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้ารับบริการซ่อมในปีงบประมาณ 2564 จำนวนรายการซ่อมในปีงบประมาณ 2564 5.3
การบริการสร้างอาชีพใหม่หรือต่อยอดอาชีพ
โดยมีจำนวนผู้ลงทะเบียนฝึกอบรมวิชาชีพ
หลักฐานการดำเนินงานได้แก่ สรุปรายการการสำรวจความต้องการหลักสูตรที่ชุมชนต้องการ
หลักฐานการจัดทำหลักสูตร
หลักฐานการจัดฝึกอบรม 5.4
การบริการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยมีจำนวนผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ได้รับการพัฒนา
หลักฐานการดำเนินงานได้แก่ สรุปรายงานการสำรวจความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน ประกอบด้วยหนังสือขออนุญาตสำรวจ
แบบสำรวจข้อมูล และรายงานการสำรวจ หลักฐานการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมร่วมกับชุมชน อาทิการแปรรูปผลิตภัณฑ์ การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ พัฒนาช่องทางการจำหน่าย การต่อยอดเชิงพาณิชย์
หลักฐานการส่งเสริมการรับรองคุณภาพตามมาตรฐานจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ 5.5
สถิติจำนวนผู้เข้ารับบริการและผู้เข้ารับการอบรม ภายในศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร
โดยมีการจัดทำสถิติผู้เข้ารับบริการและผู้เข้ารับการอบรมภายในศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร ตลอดปีงบประมาณ 2564 5.6 สร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือ โดยจำนวนภาคีเครือข่ายความร่วมมือที่ให้การสนับสนุนได้แก่
เทศบาล
ชุมชน สถานศึกษา และสถานประกอบการ
ข้อกำหนดที่ 6
ผลสัมฤทธิ์เชิงคุณภาพ
6.1 ผลการให้บริการที่มีคุณภาพจากศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร
โดยมีสรุปรายงานผลความพึงพอใจในการให้บริการในปีงบประมาณ 2564
ผลการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ
6.2 ประชาชนมีความรู้ในการสร้างอาชีพใหม่ หรือต่อยอดอาชีพ
โดยมีการสัมภาษณ์ รูปภาพกิจกรรม
ใบรับรองคุณภาพจากหน่วยงานอื่น ๆ 6.3
ผลการบริการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยมีเอกสาร
รูปภาพแสดงถึงหลักฐานการเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องในการเพิ่มมูลค่า และส่งเสริมการรับรองคุณภาพ 6.4 ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center แบบถาวร มีพื้นที่ปฏิบัติงานในการพัฒนาทักษะให้แก่นักเรียน นักศึกษา โดยมีหลักฐานการลงชื่อ และภาพประกอบกิจกรรมในการปฏิบัติงานของนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับมอบหมาย พร้อมทั้งผู้ควบคุม ขอบคุณค่ะ